เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ยังไงเนี่ย
หยัง
กูงงนะเนี่ย
งงหยัง
อีกรอบสิ
เอา
อะไรลูกมึงลูกกูอะไร
มันด่ากู
ด่าว่าไง
ลูกมึงกับลูกกูตีกันลูกเฮาเขาไปห้ามลูกมึงกับลูกกูลุ่มตีลูกเฮาหัวแตกมึงไปเบิ่งด้วยเนี่ยไปเบิ่งด้วยเนี่ยเอา เข้าใจว่าเอา
ชิบหายยิ่งเล่ายิ่งงงมันยังไงเนี่ย
นั่น งงบ่นั่น
งงนี่คนดูทางบ้านเขาก็งง
งง
มันยังไงนะ
เดี๋ยว อธิบายให้ฟัง
ช้า
เมียกูสู้หน่อยเด้อ
ๆชื่ออะไรนะ
อีน้อย
อีน้อยมันวางไหน
อีน้อยเมียกูมันเป็นแม่ไม้
เออ
มีลูกติดมาคนหนึ่งเนี่ย
เออ
กูกับพ่อไม้มีลูกติดมาคนหนึ่งคือกัน
เออ
ต่างคนต่างมีลูกติดมาได้กัน
เออ
มาได้ลูกกองกลางคือลูกเฮ้า
โอ้
แล้วลูกมันกับลูกกูตีกัน
เออ
ลูกเฮ้าเขาไปหาม
เออ
ลูกมันกับลูกกูลุ่มตีลูกเฮ้าหัวแตกมึงเข้าใจยังเอา
ตกลงต่างคนต่างมีลูกติด
เออ
ก็เลยมาได้อีกลูกอีกหนึ่ง
นั่นละ
ก็ปองรองกันไว้อย่าไปทะเลาะกันครอบครัว
บอกแล้วครอบครัวนี่มันเป็นยังไง
ชีวิตครอบครัวนี้จะเสนอเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์สอนใจไง
โอ้ย
ให้ท่านผู้เกียรติได้ดูและคิดไว้สักนิดหนึ่งว่าชีวิตครอบครัวในสังคมเมืองไทยกำลังเหลวแหลกเพราะว่ายาเสพติดเนี่ย
อุทาเฮาเนี่ยนะ
อุทาหรณ์ ตอนนี้ยาเสพติดกำลังระบาดในเมืองไทยนี่ยาบ้ายาม้านี่เยอะแยะเลย
โอ้ยมึงอยากให้เบิดบ่
อยากให้หมดใครก็อยากให้หมดทั้งนั้นแหละ
อยากให้ยาเสพติดเบิดติ
เออ
ข้างในอยากให้เบิดบ่
หมดสิ
อยากให้เบิดซอยซื้อในมี2
ทำไง
เม็ด
นี่คุณจะมาขายได้ไงไม่ได้ตลกศิลปินต้องรณรงค์เรื่องนี้
อันนี้ว่าเล่นมอมีเลยเนี่ย
เสนอละครชีวิตครอบครัวซึ่งตอนนี้กำลังเหลวแหลกและแตกแยก
อ๋อ
ชีวิตสาวบ้านนอกมาได้ผัวคนหนึ่งแล้วมีลูกตอนนี้ชีวิตเธอลำบากมากเลย พบกับชีวิตเธอเลยดีกว่า
เอามาเบิ่งด้วย
สาวนาจากบ้านนอกเดินทางมาอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวเอามาเบิ่งสัน
พอมาได้ผัวแล้วชีวิตครอบครัวเธอจะลำบากขนาดไหนพบกับสาวน้อยผู้อาภัพครับ
นี่แหละ แล้วละมองนั่งเขา
สวัสดีค่ะ
อิจฉาไหมล่ะอ้วน เขาสวยกว่านี่ ไหนผมแดงไปไหนแล้ว สวยไหมผมแดง
แอบแล้ว
โป้งละ ปีฟาดหัวกูดังเป้งมันหนึ่ง
ใช่ คนละม้วน
ฮะ
คนละม้วน
ม่วนกูยังจำได้12ม้วนกูจำได้อยู่เด่นน่ะ
เป็นใครเราเป็นใคร
ฮะ เอาเป็นคนตัวโบแมนเป็นหมา
ไม่ใช่คุณนายที่มาออกรายการหรือเปล่า
ใช่
โอ้คุณนาย
จะพูดถึงอดีตให้ฟังนะครับ
อดีต
ดีดแล้วมาค่อยดูดมันจะนิ่มดี
ชีวิตคุณนายเป็นยังไง
โอ้ยหนูเป็นสาวกอดต่อเจ้าว่อเขากอตอมอมาหาล่องอกระดอท่อค่ะ
เฮ้ย ทะลึ่งหยาบคายเปล่าเนี่ย
หยาบที่ไหนนี่สับไฟรุ่นเขา
หนูเป็นสาวตจว
สาวตจวก็สาวต่างจังหวัด
มากทม
มากรุงเทพพระมหานคร
เนี่ยไอตอนหลังเนี่ย มาทำงานที่โรงงานรอดอก็อะไรกระดอ
ลองอกระดอทอ
เนี่ยหยาบเลย
ลองอกระดอ
แปลให้ละเอียดเด้อ
โรงงานกระดาษไทย
อยู่โรงงานนานไหม
โอ้ยอยู่โรงงานทำงานดีทำงานขยัน
เหรอฮะ
แต่เพื่อนที่มันอิจฉาเรา
อิจฉายังไง
มันพากันแฟบเราออก
บีด
บีด
บีดก็แฟบซักเร็วก็มีฟ้องขึ้นนั่นล่ะ ดีกูบ่ใส่อุโมงค์
โอ้
แอทแทก
เดี๋ยวโฆษณาน่ะได้ค่าโฆษณาบ่ล่ะ
บอดอก <laughs> หลังจากนั้นก็ตกงาน
เจ็บไหม
เจ็บ บักฮาขัวมึงตกงานบ่แม่นตกตึก
โอ้
ตกงานค่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ตกงานไม่รู้จะทำยังไงก็มาหาป๋านี่แหละ
ป๋าไหน
ที่สถานเนี่ยที่อัดรายการของทิวลิปเนี่ย
โอ้บริษัททิวลิปเอนเตอร์เทนเมนต์น่ะ
เอิ้นไผก่อ
ป๋
เอิ้นป๋า
ป๋าทิวลิปที่ใส่แว่นน่ะ
เอิ้นป๋า เขาไปได้กับแม่มึงตั้งแต่เมื่อใด
นี่ทุเรศ นี่เขาให้เกียรติเขาเรียกป๋าเขาให้เกียรติรักเคารพ ขอโทษซะ
อ๋อป๋ารักและเคารพ ขอโทษครับป๋าครับ
อ่ะแม่มึงถือน้ำบ่ อ่ะแล้วพวกมึงอยู่เฮ็ดหยังล่ะเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ไปเอาป๋ามาให้แม่เขาซะ
เฮ้ย เอาแม่ไปให้ป๋า
นั่นก็เคลื่อนนั่นล่ะโอ้ย
แล้วเป็นไงสบายดีไหมชีวิต
โอ้ยหลังจากนั้นก็ตกงาน พอมาหาป๋าที่ทิวลิปสิปั๊บป๋าให้คอวยเลยค่ะ
โอ้ย อะไรคอวย
อะไรไม่รู้จักศัพท์นะเธอนี่
ทะลึ่งหรือเปล่า
คอวย
อะไร
ครูใหญ่วัดยาง
ให้แต่งงานกับคู่วันเหรอ
เอ้ยครูคนนี้ดีนะคะ
ดียังไง
ตื่นตี 4ทุกวัน
โอ้โหตื่นมาวิ่งเหรอ
ไปเยี่ยวแล้วก็มานอนต่อ
อ้าวเขาต้องตื่นสอนหนังสือ7 โมงก็นอนต่อได้
เลยไม่ดี
อ้าวทำไม
เลิกกับมัน
เลิกกับครู
ก็เลยกลับบ้านนอก
บ้านนอก
นอก
ไปหาอีพ่ออีแม่
อีพ่ออีแม่
ไปหาคุณพ่อ
เป็นไง
พอไปเจอพ่อนะคะ
เป็นไง
พ่อให้ดอหนูเลย
ฮะเอ้ย
ไม่หยังดอ
ดอผัวดี
โอ้
คนนี้แต่ว่าเลิกกับมันอีกละ
ทำไมเลิกอ่ะ
โอ้ยมาได้ไอ้คนใหม่
คน
ไม่อยากจะพูดเลย
พูดไปเลย
อุ้ยเธอ
ทำไม
จริงๆดูแล้วเธอนี่หน้าตาเหมือนดารานะเนี่ย
เอ้ยขอบคุณครับ
คือไผคือไผ
ถ้ามีหนวดนี่เหมือนพี่ฤทธิ์เลย
โอ้ยฤทธิ์ลือชาเหรอ
ฤทธิ์สีดวง
โอ้ยเฮีย
คือไผเบิ่งแน่
เหมือนพี่บินเลย
บินเป็นลือฤทธิ์ติ
บิณฑบาตเนี่ย
มึงอุ้ยคือดาราจีนเนาะ
ใครเหรอ
ฮูไงน้องฮู
ว้าวหาว่าเราเหมือนฮูหยิน
ฮูขี่เนี่ย
เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต